สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีตอนนี้ก็มาดูรถนะครับ
ไปรถเราเหมือนเอาไว้
โอ้อย่างยับ
กันนี้ก็เสียงเจ้าน้ำที่อันวังไอ้รถหลอก อันคูทอดด้วยเจ้า รถก็เสียง โอ้ธรรมดาครับมันก็เสียศูนย์แน่นิด พอมันพ่อพ่อพ่อ
โอ้ สุดเบรกก็ไปนะประตูก็เปิดได้ไม่สุด
มันบ่มีอีหยังมา ดับดับ ตกตก มันต้องหาเจ้าของอูมาเพื่อยืนยันเพื่อจะเอารถออกจังซั่น
นี่ครับ นี่ก็เบี้ยวโอ
เขาบ่ได้เพราะว่าเขาบ่ให้ออกคันบ่มีลานอูที่ว่าคันเฮาบอกว่าเฮาซ่อมเอง
้
มันจังซั่นก็รถมันขี่ได้ปกติแต่มันก็ต้องจอดอยู่นี่คันบ่มี มันต้องหา บ่บ่ต้องหาคือสุ่มอูมาบอกว่าเออผมคิดอันนี้ห้าร้อยเด้อจังซี่นะสมมุติเฮาก็สิมาบอกแต่เฮาอาจจะว่าเฮาเอาไปเปลี่ยนเองก็จริงแต่ว่าอาจจะเอาเขามาเพื่อยืนยันเป็นหลักฐานเพื่อจะเอารถออกนะ เพราะว่าเห็นฟังฟังเพิ่นว่าเขาบ่ให้เอาไป
อย่างยับเลย
ต้องต้องมี อ่าลานที่มาประมูลคืออย่างผมยังจะ
อันนี้ก็พี่ชายมาดูฮะ
อ่าผมจะรับผิดชอบอันนี้แค่ผมคิดห้าร้อยอันนั้น
ด้วยนะครับ เหมือนตรง
สามร้อยอันนั้นคิดพันหนึ่ง
ทรงไม่ได้อะ
แต่พอออกไปแล้วผมบ่ได้สอบผมเอง
กระบะ
เจ้าไม่สอบเอง
หลวมนะแม็กไลเนอร์
เขาก็ไปจ้างของกูอยู่ไสมา
เหมือน ในฝั่งนี้มันต่ำนะเหมือนมันกด
แม่นเขาจะ
ท้ายก็ไปนะครับ
เขาอาจจะเอาไปส่งเองก็จริงแต่ว่าเขาต้องเอาเขามายืนยันเพื่อเอารถเขาออกไปอย่างฉันก็จอดอยู่สิ เขาเขาก็ให้เอาออก
เจ็บหนักเลยงวดนี้
จ้างในเมืองนี่สิ แต่ลอง เพราะว่ามันก็บ่ได้ หลายรถมันที่ได้ บางเทื่อเขาก็บ่ทันได้ซ่อมมีเงินจังค่อยไปเฮ็ดก็ได้
แต่ฝั่งนั้นมันยุบ
ว่ารถมันเป็นหยังบางคันนี่ข้างหน้านี่เละหมดเขายังขับปกติอยู่
ฝั่งนั้นมันลง
อืมแต่ว่าเขาต้องการแค่ต้องเอารถออกไปเฮ็ดงานเขา
ฝั่งนั้นมันต่ำแต่ประตูเปิด ประตูเปิดได้ไม่
ความหมาย
ไม่หมดนะครับประตูเหมือนมันเอียง
เฮ็ดหาอูทางไหน
ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ได้แต่ฝั่งนั้นมันเอียง
มาโดนแล้วบ่เนี่ย ไอ้ดอกมันบ่ได้ อันนี้มัน
นี่ครับ
ปกติ
มันงัด
ว่าปกติ
แก้มมันเข้า นี่ครับแก้มมันเข้า
เสาร์อาทิตย์ประชุมก็เลยบ่ได้
ยุบ
มา
พอมันไป ฝั่งนี้ เปลี่ยนโอ้ยแตก ลูกหลาเอ้ย
หรือเขาต้องหาจุด
นี่ ไม่รู้ว่าคัดทรงคัดซีเป็นยังไงนะ สุดกองผมว่าแตกแน่ ช่วงล่าง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน